เอาละครับผมกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาเจอหน้ากันอีกครั้งนะครับหลังจากหายหน้าหายตากันไปสักระยะหนึ่งนะครับเป็นไงบ้างครับคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้หายไปไหนนะไม่ได้เลิกเล่นหรืออะไรนะครับผมเพียงแต่ว่าก็รักษาเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นช่วงเบรกนิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงนี้ติดเกมกรวหนักมากก็เลยได้ว่ายังขอฟื้นฟูอารมณ์ในการกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม Dragon Ball Dokkan เนี่ยก็ยังเล่นอยู่นะแต่ว่าตู้จาเนมบ้าก็ไม่น่าเปิดนะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดตู้ของ Legends Limited บาดักกันนั่นเองนะครับซึ่งแม่งก็ไม่น่าเปิดเหมือนกันนะครับ <laughs> เพียงแต่ว่าคือแบบนะมันก็ <laughs> สักหน่อยแล้วกันนะครับตู้นี้นะมันอยู่หลัง Legend Festival นะครับเลยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับผม Sparking Rate 20% นะครับ Double C Power คือเปิดแล้วได้ 1,200 C Power เลยแต่ rate ยัง 0.5% นะแค่ Sparking มันออกมาอาจจะได้เยอะกว่าเดิมหน่อยนึงอันเก่า 30 อันนี้ 20 ลดลงมาขั้นหนึ่งนะ <laughs> คือมันเป็นแบบ Legend Festival เป็นขั้น 3 ไง 1,800 กับ 3 เท่า อันนี้ 2 เท่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตู้หน้าก็เท่าหนึ่งเลยวันนี้นะ ถ้าถามว่าบาดักเก่งไหมก็ถือว่าเก่งมากนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะครับที่ต้องให้เพื่อนมันตายก่อนนะครับมัน1ตัวแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ มันก็จะแบบ full power แบบสุดๆเลยนะ มีความสามารถอะไรที่แบบค่อนข้างน่ารำคาญแล้วก็เก่ง มีสิ่งที่ Legend Limited ควรมีนะครับตัวสมัยใหม่ควรมีทั้งหมดนะครับดีหมดเลย เพียงแต่ว่ามันก็ต้องให้เพื่อนตายก่อนแค่นั้นไม่ใช่ตัวแปลงร่างอะไรนะครับแต่ว่า LF เนี่ยเป็นท่าที่แบบว่า ใช้แล้วก็จะแบบมีเพื่อนมาผมขอดูหน่อยนะผมยังไม่ได้ดูเต็มๆเลยนะฮะมาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าพุ่งเข้าไปบึ๊บ จับเวียง แล้วก็แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าปิดท้ายเดินมานะครับท่าเดินแบบ โยกโยก เดินกลางอากาศ <laughs> ก็เหมือนใน Dokkan Battle นะครับเรียกว่าเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับก็มาออกมาเป็นแบบ 3D แค่นั้นเองนะฮะเป๊ะเลยนะ นี่ ซูม เท่ <laughs> แต่ว่าในแบบบาดักในเกม Dokkan Battle นี่อย่างอ่อนเนี่ยนี่แบบนี้เลยเหมือนกันเลยแบบเดียวกันไม่เป๊ะนะครับเราก็จะมาเปิดกันนะครับผมซึ่งมันก็จะมีโห LF เยอะแยะมากมายนะครับมีฟีเจอร์เยอะแยะด้วยมีเคลคาลิฟ่าผมยังไม่มีนะฮะได้มาก็จะดีมากโอเคไม่เป็นไรเป็น step up เหมือนเดิมนะครับผมเรามาเริ่มกันดีกว่ามี 9,800 Chrono Crystal นะครับ CC นะก็ดูซิว่าเราจะได้กันกี่ตัวนะครับผม <laughs> หวังอะไรได้ LF สักกี่ตัวนะฮะ ก็ไม่ต้อง skip อะไรนะเพราะว่าวันนี้มาเปิดไม่เยอะนะครับหรือเปล่าวะผมว่ามันถ้าเกิดว่ามันยาวมากก็น่าจะ skip นะเดี๋ยวดูเวลาก่อนแล้วกันนะครับผม ulti แรก double 20% นะครับแต่ว่า <laughs> ไม่ได้เลยเลยอ่ะไม่มีใครมาด้วยนะโอ้โหแล้วบึ้มไปเลยทีเดียว โอเคก็น่าจะฮีโร่ออด้วยนะครับข้ามเลย <laughs> มาถึง skip ก่อนเลยนะครับโอเคมัน3ตัวนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอกาส 20% นะครับ3ตัวมันน้อยเกินไปที่จะเสี่ยงโอเคเรามา step 2 น่าจะอะไรบ้างขึ้นมาโอ้โห3พอร์ตผมข้ามเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> ข้ามอนะครับโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับเรียกได้ว่ามีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ700นะครับน่าจะวน500 700 พันฟรีนะประมาณนี้นะครับ แบบเดิมหรือเปล่า แบบเดียวกับ Legend Festival เอ้ยอันนี้โอเคนะครับน่าจะได้อะไรสักหน่อยมาดูที่มันดีๆกันดีกว่านะครับก็จะได้ไม่ต้องยาวมากด้วยนะครับรีบเปิดรีบไปดูซิว่าผมจะได้เอามาเล่นหรือเปล่าแต่ถ้าได้ก็รีวิวแน่นอนนะครับเดี๋ยวทำคลิปรีวิวแน่นอน ได้ตัวหนึ่งมันเท่ากับมัน 1,200 C power เลยนะผมมีตะเกียงอยู่ถ้าไม่ทำอะไรมากก็คงน่าจะไปยัดมันให้พอเล่นได้นะครับ ตัวเดียวก็พอ มาครับดูที่ว่า sparking อะไรหรือเปล่าเอ๊ะจะได้หรือเปล่าเหอะโดนแสงหลอก โอเค โอ้โหฟีเจอร์เบจิต้า นะฮะขวัญใจทีมม่วงล้วนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ขวัญใจผมนะสเต็ป EX การันตี 1,000 ถ้าไม่ได้เลยผมก็ไม่ได้อะไรนะครับก็ หรือเปล่า <laughs> อาจจะหลังไมค์เหมือนเดิมนะครับแต่ก็เอาอาจจะเอาแค่ตัวเดียวนะ ดูว่ายังไงนะครับ แต่มีแววเกลือแดกล้วนๆสูงมาก ซุปเปอร์ไซยามาแล้วโบรลี่เอาว่ะมาแน่บาดักเอาเว้ย เฮ้ยเรามาดูแอนิเมชันนี้กันสักหน่อยนะครับเราจะได้รู้ว่าเฮ้ย สักทีหนึ่งนะ เว้ย ดูซิว่าจะยังไงนะครับผม ถ้าเป็นไม่ใช่บาดักในตู้นี้ผมก็ขอแบบไม่เซลก็เบจิต้าแล้วกันนะเบจิต้าแดงก็ดีนะครับ เซลม่วงก็จะดีนะครับ EX ล้วนๆไม่มีวัวผสมนะครับ <laughs> Sparking ก็ไม่ได้มีออกมาเยอะเลยนะสำหรับผมนะครับหลายคนอื่นอาจจะดวงดีนะครับแต่ของผมนี่ก็เหมือนธรรมดานะครับทั่วไปเอาเอ๊ะมาแล้ว เฮ้ยตัวใหม่เหรอโอ้โหบาดักมาแล้วจบเลยครับผม let's go โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้นะครับตัวแบบนี้ในเวลาแบบนี้ ในสังคมแบบนี้โอ้โหได้แล้วนะครับผมบาดักครับผม let's go ก็ต้องมาทำรีวิวมันอีกแล้วนะครับได้ครับจัดไปนะครับเดี๋ยวไปลงเล่น PVP เมื่อมีอารมณ์ <laughs> รอรีวิวกันได้นะครับดูที่ว่าจะยังไงอ้าวมีโทรศัพท์เข้าหูในเวลาที่สุดยอดพอดีแป๊บนึงนะโอเคนะครับผมได้มาแล้วนะครับบาดักนะครับผมนี่มีแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับทำไง หรือว่าต้องหมุนจอไงฮะอ๋อไม่ใช่นะครับกดแป๊บ นี่นะครับ ซุปเปอร์ไซยันบาดักแต่ไม่ใช่การแปลงร่างนะครับ <laughs> เป็นแค่แปลงเมื่อเราได้ LF นะครับผมโอ้โหแหลมเป็ดนะครับมาแล้วนะครับบาดัก1ตัวอย่างไวนะครับ let's go จะเก็บ CC ดีไหมผมเปิดไปเผื่อมันได้2ตัวมันก็จะได้ประหยัดเพราะว่าไหนๆมันก็อุตส่าห์ double ให้แล้วนะครับไม่แน่ตู้นี้อาจจะเป็นตู้ที่ดวงดีของผมเหมือนกับเบจิต้าลิงยักษ์อะไรอย่างนี้นะที่ได้มารัวๆยอดไปเลยนะครับ ไม่ค่อยต้องได้อะไรครับคือไม่ต้องได้อะไรระหว่างทางอย่างอื่นผมขอแค่ LF เนี่ยพอแล้วผมพอใจแล้วนะครับไม่ต้องแบบโอ้โหเต็มไปด้วย LF หลายตัวอะไรอย่างนี้นะหรือเต็มไปด้วย sparking เต็มไปหมดอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่เรื่องจำเป็นเลยนะฮะขอแค่ตัวที่มันจังๆพอแล้วนะครับแค่นั้นนะครับผมแบบนี้เลย ยอดไปเลย LF ตัว BKP ม่วงตอนนี้ก็มี18เอ้ยมี21เซนไคนะผมมาที่ ดีมากๆนะครับ10 21นี่มันเกิมก็เก่งอยู่แล้วนะได้เซนไคด้วยนี่ดีเลยนะครับม่วงนี่ก็ buff เซนไค buff ไปอีกเซลก็ได้เซนไค buff ไป นะฮะใช่ไหมมัน regeneration ใช่ไหม ปรากฏว่าเกิร์ล <laughs> ไม่ใช่หรอกนะregeneration อะไรผมยังไม่ได้ดูนะมารอบฟรีนะครับ โอ้ได้บลูซูเปอร์ไซยันนะครับผม มีสิทธิ์แพ้แล้วได้ตัวใหม่อยู่นะครับแบบนี้3 pot แพ้แล้วได้ตัวใหม่เป็นยังไงครับ สักหน่อยไหม เฮ้ยโบลี่ไม่มา เอาเรโนคาชิตาชนะนะครับผมชัยชนะเป็นของฉัน มาแล้วนะครับ LF บัตโอ้โกจิต้ามาแล้วนะโกจิต้าอันตรา <laughs> น่าจะมาไว ดูสิว่า มีอะไรอีกไหมนะครับผมนอกจาก โกจิต้าแดง อะ มาอีกตัว โอ้โหแต่ละตัว <laughs> ถ้าได้เคลคาลิฟ่าก็จะดีนะเอาจริงๆอ่ะ ไม่มีแววเลยนะฮะ โอเคผมว่าผมพอดีกว่าไหม <laughs> พอดีกว่าไหมเอ้ยเราได้โอ้โหนี่ดาวเต็มนะครับคุ้มอยู่นะครับ1,200 C power นะครับบวกเบิร์กันไหม loop นึงนะ loop นึง loop นึงนะครับ loop เนี้ยแล้วก็พอแล้วนะครับผมก็เหลือเพชรไว้ทำ อะไรอย่างอื่นบ้าง <laughs> ทำกับข้าวกับปลาอะไรอย่างอื่นบ้างนะครับผมเก็บไว้นะ โอเครอบนี้เรา skip เลยแล้วกันนะครับมันดูทรงมันไม่มีอะไรนะฟรีเซอร์ pot นะครับ ตัวอย่างเก่านะครับ <laughs> รอบ700ดูท้องฟ้าที่มันมีวี่แววหน่อย อุตส่าห์ได้ไวแล้วต้องรีบหนีนะครับถ้าจะเกิดเอาตัวที่2เนี่ยมันอาจจะออกมาตอน 20,000 เพชรก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับ <laughs> ไม่เอานะแบบนั้นนะฮะโอ้โหโกคูเนี่ยครับ ดวงแบบดูท่าทางได้เร็วก็ควรจะรีบลีนะครับเดี๋ยวผมไปอัพตะเกียงให้มันพอเล่นได้ดีกว่านะผมมีตะเกียง LF 1,200อยู่มั้ง ใช่ไหมนะฮะสบายเลยนะได้6ดาวเล่นพอดีโอ้แต่อันนี้ดูดีนะ มีแววมีแวว let's go ต่อย เสียบ แพ้ไป โบลี่ไหม โอเรโนคาชิตาชนะอีกแล้วนะครับ ไม่ค่อยโอเรโนไม่อยากให้โอเรโนคาชิตาเลย LF โอ้โห บาโดสนะครับหวังสูงเกินไปนะครับ พวกนี้นี่เต็มหมดแล้วนะครับเราไประเบิดดาวตู้ Legend Festival มาหมดแล้ว เต็มไม่รู้จะเต็มไงหรือเปล่านะน่าจะนะโอ้ไม่3ตัว โอ้โหไม่ได้ใช้สักตัวนะครับ4ตัว ไม่ได้ใช้โอ้โห ซาตานอย่างเก่านะครับมาได้ยังไงครับแต่ซาตานนี่ผมไม่มีไม่กี่ดาวนะไม่อีกตัวนึงเหรอโอ้โหคิดนี่ก็ยังไม่เต็มนะ สรุปว่าได้ระเบิดดาวนะครับผม บีเดล ผู้เท่าเต่าเอ้ยไม่ใช่ซาตานผู้เท่าเต่ามาไง โอ้โหกูคูแบล็กระเบิดดาวกระจุยฮิโตะเต็มโอ้โหฮิโตะนี่รอแบบว่าเซนไคนะครับอาจจะมีตอนนี้มันจะมีฉลองอะไรนะ1 ล้าน ผู้ติดตามโซเชียลอะไรเนี่ยนะฮะมันก็จะมี ตัวเซนไคที่จะให้คนโหวตกันด้วยนะครับก็ฮิตนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับก็เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็เจ้าแห่งการ critical เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะ counter meta ในตอนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนซาตานนี่ก็โอ้โห ยังขาดอีกเยอะ <laughs> ยังได้อีกนะครับไม่เคยโผล่มาไม่เคยเห็นมันโผล่มาเลยนะ แน่ๆมันจะได้เซนไคก็ได้ <laughs> เซนไคซาตานเล่นคู่กับซาตานฟ้า toxic ไปอีกรอบนี้3 pot รอบสุดท้ายแล้วนะครับใช่ไหมมันฟรียังฮะหรือว่ารอบ5แล้วรอบฟรีอันนึง โอเค ดีที่เราได้บาดักมาไวจริงๆนะมัน blessing มากๆนะครับเราควรจะรีบหนีดีกว่านะ เดี๋ยวไปอัพตะเกียงพอละ ซูม นะครับบัฟ โอ้โหเบจิต้ามายังไงชิลเลต ครูมาส่งศัตรูมาให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> มาอีกแล้ว ยำฉามาอีกตัวLF โกย <laughs> แม่งเหมือนตู้ Legend Festival ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ขยะ ขยะวนไปนะ <laughs> รอบฟรีนะครับรอบสุดท้ายนะครับมาเปิดพร้อมกันนะครับทุกคนนะ พร้อมกันทั้งจิตวิญญาณนะครับเพราะมันเป็นวิดีโอนะครับพร้อมกันตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มาครับขอให้ดวงเป็นของทุกคนนะฮะ <laughs> ขอให้ดวงดีนะครับเป็นของทุกคน ของผมนี่ยังไงครับ ไม่มีวีแววนะครับเป็นตัวหนังสือเล็กไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็แพ้ไหมเสมอด้วยนะครับมีอะไรโผล่ไหม ไม่มีนะครับ <laughs> แม่งอาจจะไม่มี sparking สักตัวเลยก็ได้นะอันเนี้ย ใครจะไปรู้ หน้า skip โคตรแต่ไม่เป็นไรเพื่อส่งท้ายนะครับ <laughs> ล้าวลานไม่น่าไม่มีตัวหาเลยจากมี sparking เต็มไปหมดเป็นไม่มี sparking เลยสักตัว สมกันเป็นรอบฟรีจริงๆอ่าฮะ อ่าฮะ let's go <laughs> <laughs> รอบสุดท้ายรอบฟรีฟรีโคตรๆจริงแม่งไม่มีเลยแม้แต่ sparking สักตัว โอเคนะครับผมและนี่ก็คือเปิดตู้Legends Limited บาดักนะครับผมสามารถยัดตะเกียงเพิ่มขึ้นได้นะครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่านะฮะว่ามันยังไงนะฮะ อ่าฮะบาดักนะครับผมอ่าฮะผมมีตะเกียง C Power อยู่นะฮะก็ ตอนนี้มัน3นะครับมีโหมีเยอะเลยนะมีอันนี้1,200นะฮะเอ้ย1,000นะครับแล้วก็อีก200ก็เป็น2,400พอดีเอาไปเล่นได้บวกอันนี้600ก็เป็น3,007ดาวก็น่าจะไหวอยู่มั้งนะฮะเออยัดไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงผมว่ามันก็คง meta ในอนาคตอะแต่ว่าผม เพื่อที่จะให้เล่นได้ยังไง ก็ควรจะยัดให้เป็น 7 ดาวไปก่อนนะเออซึ่งอันนี้มันพอดีเลยนะ1,200แล้วก็อีก600นะครับโอเคนะครับผมกับตู้บาดัก Legend Limited นะครับโชคดีที่ได้ไวนะครับแล้วก็ไปก่อนซะดีกว่านะครับดีกว่าจะเปิดเยอะเสียเยอะนะครับผมก็จะได้เก็บเพชรไปตู้หน้ากันยาวๆเลยนะเพราะว่าเซนไคก็ฟรีอะไรก็ฟรีนะครับผมหวังว่าตู้ All Star จะก็คงจะข้ามไปอีกไป LF ตัวต่อไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ รอคลิปรีวิวกันได้นะครับผมไว้เจอกันสวัสดีครับ